สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับผู้ชมเข้าสู่รายการของร้อนหุ้นอินไซด์กับหุ้นเด็ดหุ้นร้อนที่จะนำมาเสิร์ฟคุณผู้ชมหลังปิดตลาดภาคเช้าวันนี้ โดยวันนี้เราพบกันในวันพฤหัสบดีที่ สิบเจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยสิบสี่ กับดิฉันสิริวัฒนากราวพันธ์มารับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการค่ะ ซึ่งภาพรวมของตลาดหุ้นไทยในภาคเช้าวันนี้ดัชนีปรับตัวเพิ่มขึ้นสวนทางตลาดหุ้นเอเชียที่ปิดภาคเช้าวันนี้ร่วงลง หลังจากธนาคารกลางสหรัฐหรือเฟดส่งสัญญาณว่าการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยอาจเกิดขึ้นในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งเร็วกว่าที่คาดการไว้หนึ่งปี ขณะที่นายเจอโรม พาวเวล ประธานเฟดเปิดเผยว่ากรรมการเฟดได้เริ่มหารือเกี่ยวกับการปรับลดวงเงินในโครงการซื้อพันธบัตรตามมาตรการผ่อนคลายเชิงปริมาณหรือ คิว อี ค่ะส่วนปัจจัยภายในประเทศวันนี้นายกประกาศเป้าหมายเปิดประเทศให้ได้ภายใน หนึ่งร้อยยี่สิบ วันไม่รอวัคซีนครบ เช้าวันนี้ดัชนีตลาดหุ้นไทยปิดที่ระดับ หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบแปดจุดแปดศูนย์ จุด เพิ่มขึ้น สี่จุดศูนย์หนึ่ง จุด หรือ ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ มูลค่าการซื้อขาย สี่หมื่นเจ็ดพันสองร้อยสองจุดหนึ่งศูนย์ ล้านบาท ส่วนรายการของร้อนหุ้นไซต์วันนี้ขอนำเสนอหุ้นบริษัทเซนเมนต์จำกัดมหาชนหรือ SMD ไอ พี โอ น้องใหม่ที่ประเดิมเข้าซื้อขายวันแรกในตลาดหลักทรัพย์ เอ็ม เอ ไอ โดยเปิดเทรดที่ สิบจุดสองศูนย์ บาท จากราคา ไอ พี โอ ที่ เจ็ดจุดสองศูนย์ บาท ราคาขึ้นสูงสุดที่ สิบจุดหกศูนย์ บาท และราคาลงต่ำสุดที่ เก้าจุดเจ็ดห้า บาท ขณะที่ปิดเทรดช่วงเช้าที่ เก้าจุดเก้าห้า บาท เพิ่มขึ้น สองจุดเจ็ดห้า บาท หรือ สามสิบแปดจุดหนึ่งเก้าเปอร์เซ็นต์ จากราคาขาย ไอ พี โอ ที่ เจ็ดจุดสองศูนย์ บาทต่อหุ้น มูลค่าซื้อขาย หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าจุดสองสอง ล้านบาท SMD ค่ะ เป็นตัวแทนจำหน่ายเครื่องมือแพทย์และอุปกรณ์ทางการแพทย์ ครอบคลุมสินค้าด้านเวชภัณฑ์บำบัด วิกฤตหรือ Critical Care สินค้าด้านการช่วยหายใจและเวชศาสตร์การนอนหลับหรือ Respiration สินค้าด้านหทัยวิทยา Cardiology และเครื่องมือแพทย์ต่างๆ โดยบริษัทก็เป็นผู้นำเข้า ผู้ผลิตชั้นนำในต่างประเทศอาทิสหรัฐอเมริกา เยอรมนี ออสเตรเลีย สวิตเซอร์แลนด์ และจีนเป็นต้น นอกจากนี้บริษัทยังให้การบริการซ่อมบำรุงและให้การเช่าเครื่องมือแพทย์ในเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ผ่านมา บริษัทก็มีการร่วมกับศูนย์แพทย์กาญจนาภิเษกคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล มหาวิทยาลัยมหิดล ให้บริการตรวจการนอนหลับ ซึ่งเป็นการให้บริการตามสัญญาความร่วมมือ โดยในปี หกสาม บริษัทก็มีสัดส่วนลูกค้าได้แก่โรงพยาบาล มหาวิทยาลัย และสถาบันการแพทย์ของรัฐบาลร้อยละเจ็ดสิบเอ็ด นิติบุคคลและบุคคลทั่วไป โรงพยาบาลเอกชน คลินิกและตัวแทนจำหน่ายร้อยละยี่สิบเก้า นายวิโรจน์ วสุสุทธิกุลการ ประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทเซนเมนต์จำกัดมหาชนหรือ SMD เปิดเผยว่าบริษัทมีแผนที่จะนำเงินที่ได้จากการระดมทุนไปใช้เป็นแหล่งเงินทุนสำหรับโครงการศูนย์ตรวจการนอนหลับ ลงทุนในเครื่องมือแพทย์ให้เช่า ชำระคืนเงินกู้สถาบันการเงินและใช้เป็นเงินทุนหมุนเวียน ทั้งนี้ SMD ค่ะมีผู้ถือหุ้นหลัง ไอ พี โอ สามอันดับแรกได้แก่ กลุ่มครอบครัววิเศษพงศ์ถือหุ้น ยี่สิบสี่จุดแปดแปดเปอร์เซ็นต์ กลุ่มครอบครัวสุสุทธิกุลการถือหุ้น สิบเจ็ดจุดเก้าสี่เปอร์เซ็นต์ และกลุ่มครอบครัวบุญประสิทธิ์ถือหุ้น สิบเจ็ดจุดเก้า สิบเปอร์เซ็นต์ บริษัทมีนโยบายจ่ายปันผลให้แก่ผู้ถือหุ้นในอัตราไม่ต่ำกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของกำไรสุทธิหลังหักภาษีเงินได้นิติบุคคลและทุนสำรองตามกฎหมาย บริษัทหลักทรัพย์ เค ที บี เอส ที ประเมินกำไรสุทธิ SMD ปี หกสี่ ที่ แปดสิบเจ็ด ล้านบาท เพิ่มขึ้น สิบสองเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับปีก่อนหน้า หลักๆมาจากรายได้รวมที่ แปดร้อยหก ล้านบาท เพิ่มขึ้น ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับปีก่อนหน้า หนุนโดยงบประมาณของกระทรวงสาธารณสุขสูงขึ้น และการขยายธุรกิจไปยังการให้เช่าเครื่องมือแพทย์ รวมถึงการเพิ่มจำนวนเตียงตรวจการนอนหลับ กับศูนย์การแพทย์กาญจนาภิเษก คณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลจำนวน แปด เตียง ด้านบริษัทหลักทรัพย์โกเบกระบุว่าการเข้าระดมทุนในตลาดหลักทรัพย์ครั้งนี้ เพื่อชำระคืนเงินกู้ใช้เป็นแหล่งเงินทุนสำหรับการสร้างศูนย์ตรวจการนอนหลับ ลงทุนในเครื่องมือแพทย์ให้เช่า ซึ่งคาดว่าจะหนุนรายได้และกำไรปี หกสี่ถึงหกห้า ให้เติบโตต่อเนื่องจากการขยายศูนย์การนอนหลับ และการขยายการตลาดเครื่องมือการแพทย์ให้เช่าหลังได้รับเงิน และนี่ก็คือหุ้นเด็ดหุ้นร้อนที่นำมาฝากกันในวันนี้ หากคุณผู้ชมหรือนักลงทุนท่านใดต้องการติดตามข่าวสารเพิ่มเติม สามารถติดตามต่อได้ที่เว็บไซต์ hooninside ดอท คอม และยังสามารถติดตามได้ที่ Facebook Instagram Twitter Telegram Line Square รวมทั้งรับชมหนัง YouTube Channel ค่ะ สำหรับวันนี้ รายการของร้อนหุ้นไซต์ก็หมดเวลาลงแล้ว กลับมาพบกันได้ใหม่ทุกจันทร์ถึงศุกร์เวลา สิบสี่นาฬิกา วันนี้ฉันต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ